พี่น้อง มามามามื้อนี้มาจับปลาขอน กับบ่าววิถีชีวิตคนไทยบ้าน จับปลาขอน เฮ็ดหัวจุ่ม แต่ละปีนี่คันเอาบ่ทันนี่ก็เน่าเบิด
อย่าลงจำหลาย มันสิดองใช่ มีแต่จอม
<laughs> หลายอีหลี ปลาหยังอะนะ
ใช่
คือว่าลายๆปลาขอ อ่า บ่าวผู้ไทยเพิ่นสิจับเอาแต่ จับเอาแต่ปลาขอเอาปลาใหญ่ก่อน ปลาซิวเลยปะไว้นี่
ปลาข้อปลาขาว ปลากระบอกนะ
ของข้อยมันบ่มีแนวตั้ง เอายับมาตีละของนะ
ยับบ่ได้คุณมงมาละ
นี่นี่นี่ เต้นยากยากอยู่ โอ้ยพอพานร่วมตอนแจ้งอีกแล้ว อันนี้ตอนค่ำจังมาเห็น สบายดีสบายดีพี่น้อง เข้ามาเลยทักทายกันหน่อยเด้อ มาจับปลาขอนตอนค่ำ
หมูชี้ขยะอยู่
หัวชี้ขยะอยู่โอ้
แล้วก็ ข้อกับข้อล็อก
ย เอาปลาซิวหน่อย เก็บผักขะแยงเอาเมื่อมกใส่ เอาผักขะแยงใส่โว้ยหอมหอยหอย บ่าววิถีชีวิตคนไทบ้านเพิ่นมักหาอยู่หากิน บ่พอได้หิวดอก เลาหาเมื่อหลายแล้วขี้คร้านแต่อยากเฮ็ดเท่านั้น จักสิเฮ็ดแนวใดกิน ให้ข้อยจับช่วยบ่ พู้ยังอยู่น้องหนึ่งอยู่พู้โอ้ยเบิ่งปลดเกิบก่อน โทรศัพท์บ่มีขาตั้ง
เออนั่นรถหมอนั่นก็ยากเขาจะเอาแล้ว
มันบ่มีขาตั้งโทรศัพท์เพิ่น
นี่เนาะ
นี่สวิงอยู่เที่ยงมีบ่เนาะ เพิ่งถามป้าก่อน
กระวิ่งนี่พ่อ
ฮอด
กระวิ่งยุเทงนี่พ่อ
สวิงอยู่เที่ยงมีบ่ สวิงอยู่เที่ยง มีบ่ เออบ่ยาก
ว่าอยู่เทงบ่มีพ่อ
เอาโม่งนี่เด้เว้ย
อยู่เทงบ่มีพ่อ
เอาโม่งนี่มาตรง เอาบ่ข้อยสิไปเอาตอนเจ้าค่ะ
มาไหม
<laughs> พี่ปุ๊บแล้วปุ๊บแล้ว ปลาปลาซ่อนปลาซ่อนปลาคอน้อยพี่เพิ่นปบแล้วขึ้นมาตั้งแต่ว่างน้ำ ปบบ่าวผู้ไทยเลย ข้อยอยากจับเด้เฮ้ย ข้อยอยากจับข้อยบ่มีบ่อนตั้งเอ่อโทรศัพท์นี่ โอ้ยสบายดีพี่น้องอืม มาจับปลานำกันตอนแลง ใครอยากคอมเมนต์เข้ามาเด้อ
จับปลาคอนจับปลาคอน
เฮ็ดปลาส้มแหน่แล้วก็เฮ็ด ปลาซิวหมก เอาผักขะแยงมาใส่หัวสิไคร้แด่ใส่น้อยหนึ่ง หอมมิ่งมิ่ง ตำแจ่วมะกอก
ไป ไปเฮ็ดจับได้ช่องได้ฮะเอาลงได้
ช่วงนี้มะกอกฮะกำลังสุก
บ่ กดแล้ว มาให้มันลงเลย
กำลังใกล้สิหล่น
จอมตลอดแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ่ดิค่อยกดใหม่เลย ค่อยกดใหม่แล้ว
เป็นเรื่องนึงบ่
เออเพราะว่าค่อยเอามือจับเอา
อ่า จักบาด บ่จะเฮ็ด
โอ้ข้อยอยากลงไปจับน้ำเจ้าเด้
บ่ให้แย่งมือ
มีมีธงยางบ่ในธงจ้ะ ข้อยสิเอามาห่อห่อห่ออันนี้แล้วก็ แล้วก็เสียบลงขี้ดินนี่
บ่มี
แน่เจ้าคือบ่จับของมาไกลๆ
มันเฮ็ดมงนะเด้นะฮันยำป่าตาย
เออ เฮ็ดหม่องไว้ย่านปลาตาย
ขนาดนี้กันฮะเห็นว่าพูดอะ
ดิตายแล้ว อันนี้มันเป็นส่วนลายมันมี
คุมโบมตะกี้คุมระเบิด
ปลา ปลาหัวแข็งปลาเกปลาหัวแข็งเลยกับปลาอีหยังวะ
ปาปาก
ปลาปากปลากระบอก ปีนี้ปลาปากหลายหลาย ถ้าเบิ่งนำกันลงนาแซงจักหน่อยนี่พี่น้อง ปลากระเดือดกับกุ้งบ่หลายขนาดเด้
ปลาโดตัวนี้
โอ้ปลาโดน้อยนี่
เอ้ยไล่ไม้
งามงามลายกำก่ายอยู่นี่อันนี้เหล็กข่อยแนมมึงเขาว่าปลาย่างปลาย่างอยู่
เอ้ย
ฮะ
เลขสองนี้นะเห็นป่ะ
ใช้คือว่าข่อยเอาลงเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เลขสองจอมเลย
มาสิเอาลงให้
เออเป็นยังบ่เป็นยัง
เออเอา เอาไป
หมดแต่มามาเนาะ เรื่องของเรา
ลมกำลังเริ่มหนาวพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรอยู่ทางหน้าอากาศเริ่มหนาวคือกันบ่
อึ๊บ
รักษาสุขภาพแหน่เด้อ
มันสิตูนบัดลาทั้งสร้างหน่วยไป
ยังหลาย
ลาเด้อเด้
ยังหลายนี่ มามื้ออื่นนี่ เอาบ่ได้ซำได้ปลาซิวนะ
แห้งหมดแล้ว
มันล่มเด้และน้ำมันสิบกก่อน น้ำสิบกก่อนลมแห้งโพด นี่มาจับเอาปลานี่สองต้น
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเต็มมือแล้ว ต่อไปนะ
ว่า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 สิมาแต่ตอนเว้นก็ มันแดด แล้วก็มาบ่ฮอด
ว่าเลยนะน้ำจีแห้งป้าว่ะ
น้ำบก เขาก็กำลังเริ่มสุก ว่าสิเกี่ยวก็บ่ได้เกี่ยวฝนตกตลอดพายุเข้ามาตลอดเลยบ่ได้เกี่ยวข้าว ปะไว้ ปีนี้เพื่อสิแล้วข้าวสงสัยเดือนเจียงเดือนหยี่พู้นละเด้อ ฝนดีโพด ง่ายโลนะมันบ่ตายดอกป้าเจ้าหาเอามาควัดมองอยู่นี่นี่ มองตั้งโคงเจ้าน่ะ
กี่มดอ่ะ
อามันบ่ได้ย่างใกล้บัดนี้ โอ้ยอยากเก็บเด้ อยากเก็บปลานำบ่าวผู้ไทย ช่อง YouTube เพิ่นกะวิถีชีวิตคนไทบ้าน ช่องเพจ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องเพจกะ
หมดก็เฮ็ด
ภูวงบ่าวผู้ไทย เอาจับให้แหน่ปลาซิวนะสิเอาเมือหมกใส่ผักขะแยงหน่อยนี่
อืมเดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้
ผักขะแยงก็อยากเริ่มแก่แล้วช่วงนี้ สิออกดอกเลยเด้
โอ้ ปลา
คันไผอยากกินผักขะแยงอยู่ทั้งต่างประเทศอยู่ประเทศลาวประเทศไทยก็อย่า อยู่สหรัฐอเมริกาก็อย่าเด้อ คันว่าอยากกินผักขะแยงแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาข้อยสิเก็บตากแห้งไว้ให้ เพราะว่าข้อยเคยฝาก ฝากเครื่องไป สหรัฐสองเทื่อ แต่ว่าช่วงหลังมานี่แบบเพิ่นงด แม่นบ่ เพิ่นงดบ่ช่วงหลังนี่เนาะ
อืม
เพิ่นงดแล้วก็เลยอั่นบ่ได้ฝากไป มีแต่ว่าถ้าโอกาสหน้าเพิ่นก็ยังสิเปิดให้อยู่สำหรับประเทศลาวเนาะ ปลาแห้ง ถ้าลงไปนาแล้งนาแซงอาจ สิมีหลายอยู่ปลาแห้ง ปลาแห้งหรือว่าหอย หอยนี่ก็เป็นหอยโข่งหอยปังหอยเชอรี่อะไรแต่ว่า เราก็ เก็บบ่ได้โดนหอยนี่บ่รู้วิธีเก็บ คันเป็นกุ้งเป็นปลาแหละรู้วิธีเก็บเพราะว่าเราตากแห้งไว้ แต่หอยนี่บ่รู้ว่าสิเก็บแบบใดฝากให้พี่น้องกินหั้นนะ
อืมนี่ยังข้าวแล้ว
มีแต่ว่าต้มต้มแล้วจิ้มเอาหัว จิ้มเอาหัวหอยนี่ก็เอาไปเข้าช่องฟรีซไว้ แต่บัดเวลาเราสิฝากไปไกลเนาะ หรือว่าสิตากแห้งคือกันกับปลากับกุ้ง
ผู้เลิกเป็นก็คอมเมนต์มาแน่
ไผอั่นรู้จักวิธีเฮ็ดก็บอกแหน่เด้อ บอกสาวจ่อยแหน่ ตะเว็นก็ค่อยค่ำลงค่ำลงมืดเข้ามืดเข้าแล้ว
คอยมากคอยมาก
โอ้บ่เห็นบ่เห็นคอมเมนต์พี่น้องทักทายเข้ามาอยู่บ่เนาะหรือว่าแนวใดมันบ่เห็นคอมเมนต์อย่าเว้าว่าสาวจ่อยบ่ตอบเด้อ
เออ เออ
นี่ตัวหนึ่งนี่นี่มันโดดออกมานี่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 อยู่คุ้มนี่เอาไหม เออนี่ โอ้มีแต่ปลาขอน้อย ส่วนหลายก็ จับแล้วเอาเขาไปปล่อยไว้อยู่สระเอาไว้กินยามแลง
อ๋อเสียงมัน <laughs> ลึกเสียงมัน
คนมักงมอันนี้ว่าเรื่องงมนี่ขนาดเลยเพิ่นนี่ค่ำมืดก็งมถึกนี่
เออ
ส่วนเมื่อก็บ่เมื่อคันเพิ่นได้งมแล้วนี่ ถึกใจเพิ่นแฮง
อืม
ยังอยู่ดองตัวน่ะอ้าโอ้โห
นะพระ
คอยอยากจับเด้คอยอยากได้ปลาซิวนี่นะ เจ้าบ่ให้คอยจับ แต่ว่าโทรศัพท์ตัวไลฟ์สดนี่มันบ่มีแนวตั้งเนาะพี่น้องมีแต่ได้จับเอา แล้วก็จับกล้องนี่ ก็เลยบ่ได้ลงไปงมปลาน้ำเพิ่น นี่ <laughs> สองตัว
เกือบหมดพู้นแหล้วก็เฮ็ด หาลำยะอะจะพ่อนก
สองตัวสองตัว
นกย่างนกเจ้ามันบินขึ้นเซลเนาะ
เออ
น่ากินปลานี่
อืม ได้ไหม
ปลาน้อย
ตะเวนก็ค่อยค่ำแล้วสิถ่ายข้าวสุกให้เบิ่ง ตะเวนค่อยค่ำลงแรง ข้าวสุกเหลืองเต็มถุงปีนี้ผู้ใดก็เกี่ยวลาซะ พายุเข้ามาตลอด อันเดือนเดือนตุลานี่ก็ว่าว่าแกยาวไปฮอดวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหก จักเป็นอะไร คือสมิธช่อยม้อย บ่าวบ่าว บ่าวผู้ไทย
ยัง
มาเอาปลาซิวให้คอยแหน่คอยอยากเอาไปมกใส่ผักขะแยงนี่นะ
เออเอา เอาอยู่ เอาอยู่ตัวนี้
คอยอยากกินมกปลาซิวมองเขา แซ่บเด้ พี่น้องเคยกินบ่มกใส่ใบตองกล้วยแล้วก็ข้างใส่ขี้เถ้า บัดไข่มกออกมาเลยหอมหอม เอามาทาใส่ปั้นเขามองเขากินกันแล้วไปอีก
มกลูกปลาข้อนี่นะ
มกลูกปลาขอมันบ่แซ่บ มีแต่แกงแต่ต้ม แมวก็จนเบื่อแหละ คันมายามใดแล้วมันเบื่อกินปลาแล้วแมวก็ ผู้เจ้าไปหามาให้กินดูโพด
อืมอืมอืม อืม
อย่าพาหนี้ปะกันเด้อพี่น้องเด้อมาจับปลานำกันก่อน จับปลาอยู่หน้าเขา อืม อุ้ยเอาคนเดียวเพื่อสิแล้วคันเอาสองคนนี่คันเสียจ่อยเอาซอยนี่เบิดแหละป่านนี้นะ แต่ว่าค่าไหลชุดก็เลยบ่ได้จับซอยเพิ่น ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยนี่ ใหญ่แห้งจน จนอยากสามปลาขาวเว้าแล้วก็บ่ได้ขี้โม้ได้จนจนอยากสามนิ้วมือปลาซิวก็ อ้าวเขียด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  ตอนแต่กี้ตอนยังน้อยบ่มีเงินซื้อปึ้มซื้อบิก เกี่ยวข้าวแล้วไปขุดกระปูจ้างอันไปขายรับจ้างให้เขาเจ้า เขาลงไปเสียบเบ็ดอยู่ทุ่งไปหาปลาขอปลาดุก ไปขุดแลสิบสองโตห้าร้อยกีบ เพื่อสิได้สิบสองโต ตัวได้ซับกับเพิ่นก็บ่เอา เอาแต่โตบ่ซับ ผู้ไปแหละกับปูน้อยกะ อีกเดือนหน้า เดือนหนึ่งเดือนสองเนี่ยเดือนเจียงเดือนหยีค่อยๆ น้ำห้วยบกแล้วสิพาพี่น้องไปขวัดเขียด ไปขวัดเขียดทรายอยู่แคมห้วย ม่วนม่วน เอาเสียมขวัดดังเอ็กเอ็กเอ็ก เอามาออมใส่กับ ผักกะเพรา แซ่บสุดยอดอาหารบ้านนาเฮา โอ้ยอยากทักทายกับพี่น้องอยากเว้าอยากล้มนำก็บ่เห็นคอมเมนต์เลย
จึงจึง
สบายดีสบายดี
อืม
เป็นแนวใดน้อ
ไล่ จึง
โอ้เจ้าสบายดีทักทาย
ยังแห้งบ่จัก นักหาปลาขั้นที่ปลาชีพก็จับเอาเลยดิ
ชื่อแนวใด
เอาเลยทุกคนเด้อ มันหมดแล้วปลาขาวกะ ยังแต่ปลาพระท่านขาว
แบตเจ้าแดงเลยเฮ้ย
อืม อย่างนั้น ก็พ่อ ของคอยนะ
พอแล้วบ่
อ่า หลายกดแล้ว
ได้ยินแต่เสียงข่อยนี่แหละ ของข่อยไลฟ์สด
นี่แหละเป็นยัง
ฮะ
เป็นยัง หมดแล้วนี่
ข่อยอยากได้ปลาซิวฮุบเอาให้ข่อยแหน่
นี่ก็ปลาชีพเล็กน้อย ยังเอาได้
เอามือกอบจบกบจบเอาไปได้เลยก็ย่าไป เมื่อหมกปลาขาวกินกับปลาขอน้อย ไปเก็บเอาผักขะแยงอยู่แจ้ไหนา เจ้าสิสะขึ้นนี่บ่
ปัดไปมัน
หึ
ไปมัน
แม่นหยัง โตน้อยๆ โอ้สบายดีเด้อมีคนทักทายเข้ามาคนหนึ่ง เป็นภาษาอังกฤษ โตน้อยอีหลีจักอ่านว่าแนวใด
อืม
โอ้ ขอโทษหลายๆอ่านบ่ได้ เป็นแนวใดน้ออยู่ทางต่างประเทศ หนาวบ่จักองศา อยู่ลาวนี่ก็หาก็เริ่มหนาว ประมาณสิบหกสิบเจ็ดองศานี่แหละตอนกลางคืนมากะ ไปพอแล้วพอแล้วมันเอาบ่ได้ผู้ไปเอาพุ่นไป ไปเอาน้องนั่นเลยเมื่อค่ำเลย
นะตามมา
คนจับบ่คือคนสั่ง คนสั่งและสั่งเอาสั่งเอา คนจับและจับบ่ได้ มาเอาอีกน้องนี่ โอ้ยเสียดายปลาซิวเด้เอาบ่ได้ อ้าวนี่งามมาเลย นี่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 ลายกำไก่อยู่นี่ปลาโดบ่ อันนี้มันคือปลาโดลูกปลาโดได้นี่ค่ะตัวลายลาย แม่นบ่ ใครเคยเห็น ใครเคยเห็นปลาโดเอาไปห่อส้มเห็ดส้มปลาโด ซี้นขาวจุพุ ส้มปลาโดส้มปลาตองกาย ส้มปลาขอ อืม
เอา
นั่น
เอ้ย
<laughs> ไปแล้วไปจนมันสิเข้าหูกระปู กระปูก็เริ่มมันแหละพี่น้องเอ้ยขุดมาแล้วก็เอาเมื่อจีโอ้ยน้ำมันเหลืองอ้อยห้อยอยู่ โหยเกลือใส่น้อยหนึ่งเอาขาวจ้ำ มันมัน เป็นแนวใดบ่าว เอาได้อยู่บ่ ค่ำแล้วมืดเข้ามืดเข้าเลย ลมก็หนาวหนาว กลับเมื่อฮอดเรือนได้ต้มน้ำอาบพี่น้องมันบ่มีเครื่องน้ำอุ่นน้ำร้อน มีแต่ ข้างใส่หม้อแล้วก็สุม สุมพื้นสุมไฟใส่ มันฟดแล้วก็เอาไปอาบบัดนี้ ก็อุ่นไปอีกแบบ โอ้มัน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 ยามค่ำ เอาแต่ตัวจับได้นี่มื้ออื่นออกมานี่บ่ทัน
อ่อนนะ
ก็อย่าเอาไว้ให้นกกินนำ จักหน่อยนกมันก็ลงมากินอันนี้มันเห็นคนอยู่ในนี้มันบ่กล้ามา นกย่างนกเจ้า น้ำบกเลย อันนี้มันเรือเขาเจ้าเอาบ่ได้สู่อยู่เรือนเด้ บ่ได้สู่อยู่เรือนแหละ คนนั้นที่เขาเจ้าอยู่เขาหาอยู่หากินกลางค่ำกลางคืนแล้วมันปลาขอปลาดุกอิหยังมันเหลือเขาจะเอายังเหลือแต่ปลาน้อย ยังเหลือแต่ปลาน้อยบ่ได้ว่า บ่าวผู้ไทยเพิ่นมาพักงานเพิ่นเห็นเพิ่นก็เอาโลดปลาน้อยก็บ่ได้เหลือ เอาเมื่อแล้วก็เฮ็ดส้ม มื้อหน้าจั่งให้บ่าวผู้ไทยกินให้เบิ่งส้มปลาน้อย ขี้ตมเต็ม แต่ตอนจะเอาลงไปตั้งอยู่หั่นน่ะ เอ้า เต็มดองๆนะเฮ้ยตัวน่ะ
อืม
เบิ่ง ขอให้เพิ่นซองกองแหน่ได้หลายปานใดในของเจ้า เอ้ยยาพุ่น เต้นยาบๆอยู่ของ โอ้มีปลาปากนำเด้อ ตัวบักใหญ่หนึ่งปิ้งมันสวดๆข้าวไหม้ปลามัน ปิ้งปลาปาก ปลาปากเป็นก็คือปลาปากบ่ทันตายบ่แม่นปลาปากเว้าเป็นบ่แม่นปลาเว้าเป็น เอาดูปลาคอน้อยน่ะ เออ อืม นี่อยู่นี่มันบ่มาบ่
ตายอยู่แล้ว
พอแล้วไปซิวนะเอาบ่ได้ก็บ่เอามันจับยาก น้ำลายโตมันน้อย เว้าเรื่องมันจบปลาซิวแหละมันเอา เมื่อมกยำหัวมันมันเด้ อยู่น่ะมีบ่ โอ้กระปู นี่นี่นี่ ป้ามีแต่ห้อยนก
อืม
นกลงมากินก่อนแหละ
เอ้า
นั่น นั่น เห็นบ่ว่าแล้ว
หลายเนาะ มันบืนไปก็บ่แห้งแล้ว
จะบอกว่าสิเมื่อ ดีลงมาส่งแบบว่าน้ำบกแล้วคิดว่าน้ำยังบ่บกพายุมาตลอด เบิ่งได้บ่
อืม
ไป
มันรักมันฟ้าเต็มของ
อืมเอาไปล้างก่อนบัดนี้ ล้างขี้ต้มออกจังถือเมื่อ จนอยากเต็มของบ่าวผู้ไทยว่ะ นี่ ล้างงามๆเมื่อฮอดเรือนจั่งสิเอาให้เบิ่ง ตัดเอาหางตองกล้วยออกมา เอามาหมก เก็บผักขะแยงก่อน นี่ ผักขะแยงก็อยู่แคมน้องนี่โลด อืม จุ่มไปจุ่มอยู่นี่เด้นี่ เอามาใส่หมกปลา ไผอยากกินอยู่ประเทศลาวประเทศไทยอยู่ต่างประเทศ สหรัฐอเมริกาไผอยากกินผักขะแยงแล
อย่าลืมน่วมมันเด้อว่าไปล้างตีล้างมือก็
คอมเมนต์เข้ามาหาสาวจ่อยเด้อสาวจ่อยสิตากแห้งไว้ให้
น่วม น่วมกองอะนะอยู่ในนอกอะ
อืมอืมอืม สาวจ่อยสิตากแห้งไว้ให้ แต่ว่า ค่าฝากนี่จักสิเท่าใดเด้อ คันว่าฝากด่วนนี่ก็เงินบ้านเรานี่ก็อยากเข้าล้านกีบพู้นแหละคันฝากด่วน เก็บผักชะแยง อันนี้ก็คือผักอีฮีน อันนี้มันแก่แล้วเนาะ นี่มันเป็นดอกแล้ว มันแก่มันยุบเลย มีบ่พี่น้องคนลาวเรา ไปอยู่ต่างประเทศ เคยสุบกินบ่ผักอีฮีน เก็บมาลวกแล้วก็สุบกินแซ่บแซ่บ มีดอกพร้อม นี่ ผักขะแยงนี่ อยู่ตามต้นเขา เขาขึ้นสูงเพียงใดเพิ่นก็ขึ้นเพียงนั้นนะ ปีก่อนก่อนเด้อ ห้าหกปีคือหลัง น้ำท่วมแห้งๆ ผักขะแยงมันเปื่อยเบิด หาผักขะแยงสิกินก็จนบ่อยากมี พี่น้องฮู้บ่ดอกอีหยังอันนี้ ตอนค่ำเลยแล้วก็สิยุบเข้า ตอนเช้าๆมาก็สิบานออกงามงามแบบ ลักษณะ ลักษณะคือดอกบัว ดอกบัวก็คือกัน ตอนสาย เจ็ดแปดโมงเพิ่นก็เริ่มบานแล้ว ฮอดเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้วก็หุบเข้ากันคือเก่าดอกบัวก็ มันก็มีนิทานนกกระจอก นกกระจอกฟ้า ไปหากินมาให้ลูกกับเมียแล้วไปแหละ เมื่อยแห้งเนาะเพิ่นเมื่อยแห้งในการเดินทางในการบินเที่ยวเพิ่นเพิ่นก็ ไป จิกกินซาอันหมากบัวอ่อนๆหั้นนะเพิ่นก็ไปจิกกินในบัวไปจิกกินแล้วบัดนี้ ลืมมัวแต่เพลิดเพลินกินในหมากบัวอยู่ ดอกบัวยุ่มเอาซะ คุบเอาไว้ ก็เลยเมื่อหาลูกหาเมียบ่ได้ เจ้าเนาะขอขอบใจนำท่านผู้ชมทุกทุกคน ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามชมสาวจ่อยมื้อนี้เนาะสำหรับ ไลฟ์สดมื้อนี้ก็ สิหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนมื้อหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย